ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวิดีโอนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review เหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนทุกคนนะครับมาทำตัวโปรเจกต์อ่า Certik นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่จะทำเกี่ยวกับตัวการเช็คตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น blockchain หรือว่า smart contract ของโปรเจกต์ต่างๆ ที่เราเข้าไปใช้งานหรือว่าไปทำกันนะไม่ว่าจะเป็น wallet โปรเจกต์นู่นนั่นนี่นะครับซึ่งเขาก็รับเช็คตรวจสอบหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักของทางแพลตฟอร์มนะครับซึ่งที่ผมมาทำคลิปในวันนี้เนี่ยพอดีว่าเขาได้เพิ่มตัว quest นะครับเข้ามาในแพลตฟอร์มเขานะครับผมแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่ามี mission ภารกิจนะครับการทำ quest ตอบคำถามที่เราสามารถเก็บสะสม point หรือว่าถ้าเป็นในตัว Certik เองเนี่ยก็จะเป็นสะสม gem นะครับสะสม gem ที่เราสามารถเก็บได้ นะครับอ่าโอเคนะครับก็เนี่ยมันจะมี quest ให้เราสามารถเข้ามาทำกันได้นะครับคล้ายๆกับตัว Layer สามเนาะนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะเน้นไปในเรื่องของการตอบคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็อาจจะเจาะลึกในเรื่องของ security หรือว่าโปรเจกต์อื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะครับเราเราเข้ามาทำเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะได้ reward เป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็ในเมื่อมันมีให้เราเข้ามาทำแล้วก็มีการเก็บสะสมนะครับผมในเรื่องของ gem นะครับแล้วก็มีการแนะนำเพื่อนเข้ามา แล้วก็มีตัว leaderboard ให้เราไต่เป็นไต่ rank อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีรางวัลในอนาคตรออยู่นะครับซึ่งเอาตัวนี้มาทำฟรีด้วยเนาะนะครับฉะนั้นก็เลยเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะใครที่เป็นสายฟรีนะครับผมก็สามารถเข้ามาตอบคำถาม แล้วก็เก็บ gem เก็บ เอ็กซ์ พี เก็บ point พวกนี้ได้นะครับโอเคก็ในส่วนของ Certik นะครับเดี๋ยวให้ดู Raise Fund นิดนึงเนาะ Funding เนี่ยเขาได้อยู่ที่ประมาณ ร้อย กว่าเหรียญเลย ร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับประมาณ ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าเปิดตัวมาตั้งนานแล้วแหละนะครับตั้งแต่ประมาณช่วง สองพันสิบแปด สิบเก้า แล้วนะครับผมก็มี Binance รับลงทุนด้วยเนาะ นะครับผมแต่ว่าตัวโทเก้นของเขานะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเขาปล่อยตัวโทเก้นมาตั้งแต่ช่วง สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับตอนนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับซึ่งปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้นะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นมาประมาณร้อยเท่าแล้วพันเท่านะครับเออร้อยเท่านะครับร้อยเท่าก็คูณร้อยเข้าไปเนาะ เออก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผมซึ่ง อ่ะใจความสำคัญของวิดีโอนี้ก็คือว่าจะมาแนะนำโปรเจกต์นี้นะครับเผื่อว่าใครที่แบบสนใจเนาะแล้วก็อาจจะไม่รู้ข่าวคราวนะครับก็มาแนะนำละกันนะครับเดี๋ยวลิงก์ของโปรเจกต์นี้นะครับผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะเมื่อก็สามารถกดเข้ามานะครับแล้วก็ทำการ sign up ได้เลยนะครับซึ่งการ sign up เนี่ยมันจะมีให้เรา sign up ผ่าน สอง ช่องทางนะครับผมก็ผ่าน email address นะครับหรือว่าผ่าน Google นั่นเองสองช่องทางนี้นะครับไม่ได้มีการเขาเรียกว่า connect ตัว wallet web wallet แต่อย่างใดนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ผมก็ เคยใช้งานแล้วนะครับ อ่าโอเค อันนี้เป็น แอค ผมเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเขาเพิ่งปล่อยตัวฟังก์ชัน Quest ออกมานะครับผมแล้วก็ Quest ยังมีให้เราทำไม่เยอะนะครับหลักๆเนี่ยมันจะมี Quest แบ่งเป็นหมวดหมู่เนาะก็จะมี Skynet Rating นะครับ เว็บสาม Security นะครับ Certik Block นะครับผมแล้วก็ Project Focus นะครับซึ่งอันนี้ก็มันจะมี Quest ให้เราทำนะครับลองกดที่ See All ก็ได้นะฮะซึ่งแต่ละ Quest มันก็จะได้รับตัว gem นะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ พี ที่ต่างกันนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีข้อมูลให้เราอ่านประมาณ สี่ห้า สไลด์นะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าคำถามหรือว่า quiz ให้เราตอบประมาณสัก สองสาม คำถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งก็สามารถเข้าไปทำกันได้นะครับเหมือนเดิมครับใครอยากจะได้เฉลยเนาะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับก็เป็นของ อ่าที่อื่นนะครับที่ผมไปเจอมาเนาะแล้วก็อยากจะให้เครดิตเขาไม่อยากจะเอามาทำเป็นเฉลยของตัวเองนะครับก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหน้านี้เว็บนี้นะครับ เออก็สามารถลองไปดูได้นะครับเขาก็ได้ทำมาเขาเรียกว่ามันมีหลายหัวข้อนะครับตั้งแต่ Skynet อ่า Rating Web สาม Security หรือว่า Certik Block อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็แยกออกมาให้เรียบร้อยนะครับลองกดเข้าไปนะครับมันจะมีแบบ คำถามนะครับผมแล้วก็คำตอบหนึ่ง สอง สามเนี่ยลองเข้าไปดูนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรยาวนะครับก็สั้นๆเนาะนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเข้ามาทำเนาะแล้วก็ทำฟรีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะตัวโปรเจกต์นี้นะครับอย่างที่บอกว่าเขาจะทำเกี่ยวกับการตรวจสอบนะครับโปรเจกต์หรือว่าเขาเรียกว่าตรวจสอบโปรเจกต์ต่างๆนะครับผมว่ามีความปลอดภัยระดับไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถลองเข้ามาเพื่อใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ อย่างเช่นผมต้องการจะค้นหาโปรเจกต์เอ่อ Ondo Finance ละกัน อ่าโอเคนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นสีเขียวเนี่ยก็คือโปรเจกต์เนี่ยมีความปลอดภัยมากแล้วระดับหนึ่งนะครับก็เป็นเกรด เอ เอ เนาะ นะครับถ้าเป็นตัวของเอออย่างเช่นตัว อ่า Solana นะครับผมก็ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบฟาร์มโปรเจกต์ที่แบบเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมหรือว่า ไม่มั่นใจโปรเจกต์ตัวไหนที่เราจะเอาไปฟาร์มเนี่ยลองกรอกไปได้นะครับผมก็จะเห็นตัวของตัวเลขขึ้นมานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยมันอาจจะใช้กับโปรเจกต์ใหม่ๆไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าโปรเจกต์ใหม่บางครั้งเขาเพิ่งแบบ เพิ่งเพิ่ง develop นะครับผมแล้วก็อาจจะแบบกำลังพัฒนาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเนี่ยแนะนำให้ไปใช้กับโปรเจกต์ที่แบบเปิดตัวมาประมาณสักปีสองปีแล้วนะครับแล้วก็ลองค้นหาดูเนาะว่าแบบมี เขาเรียกว่าไงมี มีความปลอดภัยระดับไหนอะไรเงี้ยนะครับอ่ะอย่างเช่น เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถลองมาใช้ประโยชน์นะครับจากตัวของโปรเจกต์เขาได้นะครับไม่ใช่แค่การทำ quest เนาะนะครับก็ลองมากดเล่นๆดูแล้วกันนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้จบนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ